สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทสามสิบเจ็ดนะครับข้อที่หกถึงข้อที่แปดผมให้หัวข้อวันนี้ว่าท่าทีของเราเมื่อพระเจ้ายุติธรรมแน่นอนเราเองต้องเข้าใจนะครับว่าในท่ามกลางความวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นคนชั่วกำลังลอยนวล เราเองควรจะมีท่าทีอย่างไร ก่อนหน้านั้นก็ได้บอกว่าเราเองต้องวางใจพระเจ้าและทำความดีปิติยินดีทางพระเจ้าและมอบทางกับพระเจ้าและวันนี้จะพูดถึงท่าทีที่สำคัญสามท่าที่ด้วยกันนะครับอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าขอโปรดอวยพรที่ข้าพเจ้าจะมีความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์เพื่อข้าพเจ้าจะมีท่าทีถูกต้องเมื่อคนชั่วกำลังลอยนวลขึ้นแต่ข้าพเจ้ามั่นใจว่าพระเจ้ายุติธรรมข้าพเจ้าจึงอธิษฐานขออวยพรในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนผมอยากจะอ่านนะครับพระองค์ทรงให้ความยุติธรรมแก่ท่านกระจ่างอย่างสว่างและให้สิทธิของท่านแจ้งอย่างเที่ยงวัน จงสงบอยู่ต่อพระเจ้าและเพียรรอคอยพระองค์อยู่อย่าให้ใจท่านเดือดร้อนเพราะเหตุผู้ที่เจริญตามทางของเขาหรือเพราะเหตุผู้ที่กระทำชั่วตามอุบายชั่วจงระงับความโกรธทิ้งความพิโรธอย่าให้ใจของท่านเดือดร้อนมีแต่จะชั่วไปพระคัมภีร์ตรงนี้ได้เตือนเราสามเรื่องด้วยกันว่าเราควรจะมีท่าทียังไงในเมื่อคนชั่วยังรู้สึกลอยนวลอยู่อันที่หนึ่งครับเราต้องตระหนักละอย่าไปสนใจเขามากสนใจตัวเองมีจิตสำนึกว่าตัวเองชอบไหมพระคัมภีร์บอกพระองค์จะทรงให้ความยุติธรรมของท่านกระจ่างพระเจ้าต้องการอะไรพระองค์ต้องการให้ความชอบธรรมของเราฉายออกมาดั่งแสงอรุณให้ความยุติธรรมของเราเจิดจ้าออกมาดั่งกับดวงอาทิตย์ในเที่ยงวันคำว่าสว่างหรือเที่ยงวันหมายถึงชัดเจนพระเจ้าต้องการให้จิตสำนึกของเรานั้นชัดเจนว่าเราทำถูกต้องไหมไม่ต้องไปสนใจเขาทำผิดยังไงแต่สนใจว่าตัวเองทำถูกไหมนี่คือเรื่องสำคัญไม่ต้องสนใจเขาทำอะไรแต่สนใจว่าเราทำอะไร เพราะสำหรับพระเจ้าพระเจ้าพร้อมจะอวยพรเราพระเจ้ารับผิดชอบและท่านเองมองไปที่พระเจ้าและรับผิดชอบตัวเองสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อหกบอกว่าทรงบันดาลให้ความซื่อตรงของท่านแจ้งดุจเวลาเที่ยงวันอันนี้เป็นหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ให้ความเที่ยงตรงของท่าน คนที่สำนึกว่าตัวเองชอบนั้นจะต้องดำเนินชีวิตอย่างซื่อตรงต่อพระเจ้าและเมื่อซื่อตรงนั่นแหละคือความชอบธรรมของเราสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเมื่อเราคิดว่าคนชั่วกำลังจำเริญขึ้น พระเจ้าต้องการประกาศเลยว่าคุณเป็นคนชอบธรรม พระองค์ต้องการประกาศให้โลกรู้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างความดีความชั่วต้องการให้เราเป็นแสงสว่างดังนั้นเองไม่ต้องไปใส่ใจเขาใส่ใจตัวเองครับดำเนินชีวิตถูกต้องต่อพระเจ้าหรือไม่นั่นคือประการที่หนึ่งอันที่สองครับมีจิตใจที่สงบไม่เดือดร้อนย้ำอีกแล้วนะครับเหมือนกับในข้อที่หนึ่งข้อที่สองต้องไม่เดือดร้อนคำว่าไม่เดือดร้อนเนี่ยที่นี้เนี่ยนะครับคำว่าสงบนะมาจากดาแมมคำคำนี้แปลว่าเป็นใบ้คำว่าสงบหมายถึงเป็นใบ้ไม่พูดหลายครั้งเราบอกว่าสงบแต่เราก็พูดมากเหลือเกินฉันไม่คิดอะไรแล้วแต่พูดที่สามชั่วโมงไม่หยุดนะครับนี่ก็แปลว่าเรายังไม่ได้เป็นใบ้ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราที่จะเป็นใบ้ แล้วก็พระคัมภีร์บอกว่ายังใช้คำว่าแปลว่าทำให้ประหลาดใจให้ใครประหลาดใจล่ะครับให้คนอธรรมประหลาดใจว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ตอบโต้อย่างพระเยซูบนกางเขนใช่ไหมครับพระองค์ทรงทำอย่างนั้นพระองค์ไม่ได้เดือดร้อนว่าเหตุคนกระทำชั่วมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะครับยังแปลอีกว่าตายนะครับจิตใจนั้นตายไปแล้วนะครับก็เหมือนเปาโลบอกว่าตั้งอารมณ์ตายกับพระเยซูคริสต์ดังนั้นเองคนจิตใจสงบจะไม่เดือดร้อนเพราะคนทำชั่วเขาจะทำของเขาเขาจะสนใจว่าตัวเองดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องหรือไม่นะครับเขาจะในข้อที่แปดบอกจงระงับโทสะเลิกโมโหโกธาเสียอย่าเดือดเนื้อร้อนใจซึ่งมีแต่จะนำความเลวร้ายไปสังเกตนะครับมันมีแต่นำผลเสียถ้าเรามือไปไปโกรธเขาไปโกรธคนไม่ดีเราไปจับจ้องที่เขาคนที่จะแย่คือเราเพราะจิตวิญญาณเราจะเสียไปด้วยดังนั้นเองมีแต่จะชั่วไปดังนั้นไม่ไม่ไม่สนใจเราจะสนใจที่พระเจ้าเท่านั้นอันที่สามครับรอคอยการช่วยกู้ตรงนี้ได้บอกว่าเพียรรอคอยพระองค์ในข้อที่เจ็ดทุกฉบับแปลเหมือนกันเลยครับเพียรรอคอยเพียรรอคอยหมายถึงอะไรครับอดทนรอคอยอยู่ในเวลาของพระเจ้าเป็นภาพของบาดแผลฉกรรจ์ที่จะต้องรักษาอยู่ในเวลาของพระเจ้าเป็นเหมือนกับตอนที่โนอาห์รอคอยน้ำจนแห้งโอ้โหบินนานเหลือเกินแต่โนอาห์ก็รอคอยดังนั้นเองวันนี้นะครับการรอคอยค่อนข้างจะเหนื่อยครับเพราะยุคปัจจุบันนี้เป็นยุค high speed ใช่ไหมครับทุกอย่างรวดเร็วไปหมดมือถือก็ปาไป ห้าจี ไปแล้วใช่ไหมครับก็เร็วไม่รู้จะไป หกจี เมื่อไหร่นะครับแต่ก็ตามขอหนุนน้ำใจว่าท่าทีของเราเมื่อพระเจ้ายุติธรรม หนึ่ง สำนึกว่าตัวเองชอบไหม สอง สงบไหม สาม รอคอยไหม นะครับขอพระเจ้าเมตตาเราเรื่องที่พูดมานี่ยากทั้งสิ้นครับแต่เราจะต้องทำให้ได้อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าเมื่อคนชั่วกำลังดำเนินชีวิตของเขาอย่างดี โปรดให้เราสำนึกว่าตัวเองดำเนินอย่างถูกต้อง จะไม่มีจิตใจฟ้องผิดเมื่อทำดำเนินชีวิตต่อไป ขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรของหลานจิตสงบไม่เดือดร้อนเพราะเหตุคนที่ทำชั่วไม่โมโหโกรธาไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ ข้าแต่พระเจ้าเพราะคำหลายเพ่งรอคอยการช่วยกู้จากพระองค์คำหลายรอคอยพระองค์วันยังค่ำอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมนใจพรครับ